สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วค่ะอ่าถ้ามาเจอเหล่าซือนะคะ ก็ต้องมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ตามเดิมเลย快乐学汉语อ่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะอ่าวันนี้นะคะ สไลด์ถัดมาจะเป็นตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์แปลว่าบทที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเรายังอยู่ในบทที่หนึ่งนะ ใกล้จบแล้วนะ เรื่องนี้นะ我喜欢游泳我喜欢游泳แปลว่าฉันชอบว่ายน้ำนั่นเอง มาดูเลยว่าอ่าเนื้อหาวันนี้ที่เราจะต้องเจอเนี่ยก็คืออะไรนะอ่ะอ่าสไลด์นี้ค่ะ จะเป็นอ่าประโยคนะคะ จะเป็นประโยคที่เกี่ยวกับในบทที่เราเรียนนะ อันนี้ขึ้นหัวข้อว่า ตุ้ยตูด้านบนนะคะ ด้านบนตุ้ยตูแปลว่าฝึกอ่านนะคะอ่ะทีนี้คำว่าฝึกอ่านเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรและมันแปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังก่อนห้าข้อนี้นะ มีห้าข้อนะคะห้าประโยค เดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟังก่อนแล้วเราก็จะไปลงลึกทีละประโยคกันนะคะอ่าประโยคที่หนึ่งพูดว่าอ่านว่า你喜欢什么运动你喜欢什么运动ข้อที่สองค่ะ我喜欢游泳我喜欢游泳ข้อที่สามนะคะ哥哥喜欢跑步和足球哥哥喜欢跑步和足球ข้อที่สี่ค่ะ我喜欢排球吗อ่ะ你喜欢排球吗你喜欢排球吗ข้อที่ห้านะคะ我不喜欢排球我喜欢网球ครั้งค่ะ我不喜欢排球我喜欢网球อ่ะทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดลึกๆกันไปในแต่ละข้อเลยนะคะ เราจะได้แบบรู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรและอ่านว่าอะไรด้วยค่ะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้เลยค่ะ你喜欢什么运动你喜欢什么运动มีใครแปลได้บ้าง ถ้าเราซื้อยังไม่ได้อธิบายเลย มีใครแปลได้บ้างคะ อ่ามีคนแปลได้และมีคนแปลไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะมาฟังเหล่าซืออธิบายกันเลยทีละตัวเลยมาดูตัวแรกกันก่อน ตัวแรกตัวแรก อ่ะก่อนที่จะไปอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวแรก นักเรียนเห็นเมาส์ไหมคะ อ่ะเมาส์ตรงนี้ชี้ตัวแรกคือคำว่าหนีหนีแปลว่าคุณหรือว่าเธอนะคะเรารู้อยู่แล้วเพราะว่ามันง่ายมากอันนี้เราเคยผ่านเคยเจอมาแล้วตัวต่อไปคือคำว่าสีฮวนสีฮวนแปลว่าชอบนะคะเหมือนชื่อบทของเราวอสีฮวนโยยงแปลว่าฉันชอบว่ายน้ำสีฮวนตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเลยนะคะสีฮวนอ่ะที่เราซื้อขีดเส้นใต้ไว้นะสีฮวนแปลว่าชอบนะคะสีฮวนแปลว่าชอบตัวต่อไปค่ะเฉินมา เฉินมา เฉินมาแปลว่า แปลว่าอะไรนะคะอ่าตัวต่อไปค่ะยุ่นต้งยุ่นต้งยุ่นต้งแปลว่ากีฬาค่ะยุ่นต้งแปลว่ากีฬาอ่ะทีนี้เราได้ความหมายมาด้านบนแล้วมีคำว่าคุณเธอมีคำว่าชอบอะไรแล้วก็กีฬาใช่ไหมคะทีนี้เราต้องเอามาเรียงกันนะคะเอามาเรียงเอาความหมายที่เราได้มามาเรียงเป็นประโยคภาษาไทยให้ถูกต้อง มีใครแปลได้ไหม มีใครเรียงแล้ว แปลอ่าเรียงประโยคได้ถูกต้องไหมคะ <laughs> ทีนี้ประโยคนี้ก็แปลว่าคุณชอบกีฬาอะไรนะคะไม่ใช่คุณชอบอะไรกีฬานะไม่ใช่นะต้องเป็นคุณชอบกีฬาอะไรนะหรือว่าเธอชอบกีฬาอะไรก็ได้นะคะเพราะว่านี่แปลว่าคุณหรือว่าเธอนั่นเองได้ทั้งสองความหมายเลยอ่ะต่อไปมาดูความอ่าประโยคมาดูประโยคที่สองกันค่ะ ประโยคที่สองนะเราพูดว่า我喜欢游泳เอ๊ะคุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหมคะ我喜欢游泳ก็คือบทของเราเองชื่อบทของเราเองนะ我喜欢游泳อ่ะโยยงเนี่ยด้านหลังเลยที่เราซื้อขีดเส้นใต้แล้วก็มีลูกศรนะคะแปลว่าว่ายน้ำโยยงแปลว่าว่ายน้ำอันนี้ก็แปลว่า我喜欢游泳แปลว่าฉันชอบว่ายน้ำชื่อบทของเรานะคะใครจำไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเราซื้อให้คัดจีนเลยอ่ะอันนี้我喜欢游泳แปลว่าฉันชอบว่ายน้ำอ่ะต่อไปมาดูประโยคที่สามค่ะ ประโยคที่สามเราอ่านว่าเก้อเกิดสีฮวนเผาปู้เหอจูชิวใครอ่านตัวจีนไม่ได้มาดูตรงพินอินนะคะที่เราซื้อให้มาอยู่ตรงกลางนะเก้อเกิดสีฮวนเผาปู้เหอจูชิวเก้อเกิดแปลว่าอะไรคะ เป็นเป็นเป็นคนนะก็เกิดประธาน พี่ชายค่ะเก้อเกิดเป็นพี่ชายแล้วก็ตามหลังด้วยสีฮวนสีฮวนแปลว่า ชอบนะคะเก้อเกิดสีฮวนอ่ะตัวต่อไปที่เราไม่รู้ก็คือเผาปู้ใช่ไหมเผาปู้อ่ะนักเรียนเห็นรูปไหม มีรูปผู้หญิงวิ่งกับ อ่า ผู้ชายเตะฟุตบอล มีรูปวิ่งกับเตะฟุตบอล รูปวิ่งกับฟุตบอลใช่ไหมทีนี้อันนี้เผาปู้แปลว่า วิ่งนะคะ เผาปู้แปลว่าวิ่ง ต่อไปตัวนี้ค่ะ เหอ เหอ มีใครรู้บ้าง เหอแปลว่าอะไร เหอแปลว่าและหรือว่ากับนะคะ และหรือว่ากับได้ทั้งสองความหมายอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้นะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ อ่านว่าจูฉิว จูฉิวแปลว่า ฟุตบอล อ่า จูฉิวแปลว่าฟุตบอล ทีนี้ประโยคนี้ทั้งประโยคก็จะแปลว่าพี่ชายชอบวิ่งและก็ชอบฟุตบอลนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สี่นะคะ ประโยคที่สี่你喜欢排球吗你喜欢排球吗你แปลว่าคุณหรือว่าเธอใช่ไหม喜欢แปลว่าชอบ ตัวต่อไป排球แปลว่าดูรูปเลยวอลเลย์บอลนะคะ你喜欢排球吗ส่วนคำว่ามาเนี่ยแปลว่าไหมนะคะ เป็นคำถามเนาะ ก็จะแปลว่าคุณชอบวอลเลย์บอลไหม อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ยาวอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แปลยากนะ อ่ะ ประโยคนี้เราอ่านว่า我不喜欢排球我喜欢网球我不喜欢排球我喜欢网球อ่ะ มาดูทีละตัวเลยดูตรงตัวจีนนะคะ我แปลว่าอะไร我แปลว่าฉัน ตัวต่อไปปู้ ปู้แปลว่าไม่นะคะ ปู้แปลว่าไม่喜欢แปลว่าชอบ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว ตัวต่อไปที่เราตามหลัง喜欢ก็จะเป็น排球排球แปลว่าอะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้เจอแล้วไหม排球排球แปลว่าวอลเลย์บอลนะคะ สไลด์ถัดสไลด์ก่อนหน้านี้เราเราแปลว่าวอลเลย์บอลไปแล้ว ตัวต่อไป มาด้านหลังนะคะ ก็คือ我我แปลว่าฉันเหมือนเดิม喜欢ก็แปลว่าชอบ ด้านหลัง喜欢แปลว่า ด้านหลัง喜欢อ่านว่า网球网球แปลว่าเทนนิส อ่า เทนนิสตามรูปเลย ทีนี้เราได้ความหมายมาแล้ว ทั้งประโยคแล้วเราได้ความหมายมาแล้วไหนลองเรียง ลองเรียงดูนะคะว่า อ่า เรียงแล้วเราได้ประโยคที่ถูกต้องอ่ะ ที่เป็นภาษาไทยแล้วมันจะแปลว่าอะไร เราได้คำว่าฉันไม่ชอบวอลเลย์บอล โอ้โห ตรงมาก ฉันไม่ชอบวอลเลย์บอลด้านบนนะคะ ตั้งแต่หลังเลขห้าค่ะ อ่า อันแรกก็คือ ฉันไม่ชอบวอลเลย์บอล พอถัดมา ฉันชอบเทนนิส โอ้โห ประโยคนี้ไม่ต้องเรียงเลย ก็คือมันเรียงมาแล้ว ประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันไม่ชอบวอลเลย์บอล ฉันชอบเทนนิส อ่ะ ทีนี้ห้าข้อ เราได้ ลงลึกลงรายละเอียดกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมีการบ้านค่ะ การบ้านก็คือให้เขียนประโยคก่อนหน้านี้แหละ เรา ก่อนหน้านี้ห้าข้อนะคะ อ่ะ เราซื้อแยกออกมาให้แล้ว อยู่หน้านี้เลยค่ะ นี่หนึ่งถึงสาม อันนี้คือข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะคะ จดลงไปในสมุดให้หมดเลย ทั้งตัวจีนพินอินคำแปลนะคะ แล้วก็ใส่เลขหน้าข้อด้วย อ่า อันนี้หนึ่งถึงสามแล้วก็มีสี่ห้าอีกหน้าหนึ่ง นี้ข้อที่สี่ข้อที่ห้านะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะนักเรียน แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในบทเลย ก็คือจดออกมาให้หมดเลย มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าข้อนะคะ จดลงในสมุด พอจดเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ อ่าพอส่งพอส่งรูปเข้ามาแล้วอ่ะ ก็พิมพ์ชื่อมาด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อชั้น ชื่อแล้วก็ชั้นนะคะ เราซื้อจะได้เช็คงานนะคะ ว่าใครส่งงานหรือไม่ส่งงานนะคะ ส่วนใครที่ไม่ส่งงาน เราซื้อครั้งก่อนๆก็ ส่งมาด้วยนะคะ อ่าเราซื้อจะได้เช็คให้นะคะ เพราะไม่งั้นช่องคันช่องที่เช็คงานนะก็จะว่างนะคะ อ่าอย่าลืมทำงานเราซื้อกันด้วยนะ มีห้าข้อเองจดลงในสมุดค่ะสำหรับวันนี้ก็ การสอนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ